แม่แม่ FC แฟนคลับภาพที่สุดประทับใจนะคะ ขอเครดิตท่านอาจารย์พิรฉัตรหน่อยนะคะ สดชื่นแจ่มใส ว้าว นายพล <laughs> ตัดผมให้นายพันนะคะนายพันบวช น่ารักมากเลยภาพนี้ ชื่นใจเหลือเกิน ขอบคุณอาจารย์เด้อขอเครดิตช่องอาจารย์นิดหน่อยนะคะ ว้าว ภาพสุดประทับใจ ดูดิ เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีนะคะ นายพันกับนายพลนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าว น่ารักสุดๆ นายช่างใหญ่ตัดผมให้เพื่อนนะคะ สาธุบุญนะคะ พ่อจิมมี่ไม่มีพ่อฟื้นเหรือเหมือนมีไหมนะคะ นายพลนะคะ ตัดผมให้นายพันนะคะ นายช่างใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลทำไมนายช่างใหญ่บวชไม่ได้นะจ๊ะ ก็เขาไม่บวชก็ไปว่าสามนับสมน้ำหน้าบวชไม่ได้นะคะโอ้ทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่างนะไอ้พวกที่ทำมาหากินกับ นายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักนะคะ ไปดูเมื่อเช้ามีช่องหนึ่งนะโอ้เอาอันเก่าๆมาให้ด่ามาว่าให้พวกที่ไม่เข้าใจหรือไม่ดูข่าวมาด่านะคะ นายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักนะจ๊ะขอบุญกุศลนะคะ ของคุณนายนายช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักนะคะเฮงๆรวยๆให้พวกมันอิจฉาแล้วก็ดิ้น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 นะคะ มันเด้งขึ้นมานะคะ มีช่องช่องหนึ่งนะคะ เอามาบอกว่าโดนด่าโดนเนี่ยช่างกล้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มันเด้งเข้ามาเนาะโอ้ยคนที่หากินกับความทุกข์ของคนอื่นนะคะ บาปกรรมนะคะ ขอให้ตกถึงลูกถึงหลานโน่นนะจ๊ะขอให้ เวรกรรมมีจริงมีอยู่แล้วจ้ะ เวรกรรมมันมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ขอเครดิต ท่านอาจารย์พีรฉัตรนะคะ อาจารย์นะคะ ว้าว น่ารักมากอะนะคะ ยิ้มแป้นเลยนะ เมื่อกี้เข้าไปดูช่องเหมือนช่องปิดไว้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่ามีช่องไหนนะคะ ภาพที่มีความสุขนะประทับใจมากเลยนะคะ คุณป้าจันหอมดูตั้งแต่ อุ้ย เอารถเครื่องมานะ ตั้งแต่เข้ามากกอกใหม่ๆ โน้นนะคะ ผู้พันนะ <laughs> คิดในใจนะ ว่าลุงจะทำได้ไหมวันนั้นนะคะ น่ารักมากเลย ภาพที่สุดประทับใจของนายช่างใหญ่นะจ๊ะ คนดีคิดดีทำดีได้ดีเสมอนะเจ้า ป้าจันหอมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดไป ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือว่าลงห้วย พูดแต่คำแรกมาแล้วนะจ๊ะ ภาพที่สุดประทับใจนะคะ น่ารักมากๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะจ๊ะ ว้าว ว้าว ว้าว